มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
อะไรอ่ะคุณเพิ่มทรัพย์มาแล้วนะคะ
งาช้าง
เฮ้ยอะไรอ่ะงาเหรอ
งาช้าง งาหักอ่ะ
และของชิ้นนี้บอกเลยครับมันคืองาช้างกระเด็นครับ
คือ นี่นี่ช้างกระเด็นนะถ้าหมอกระเด็นนะ
ไม่หมอไม่ต้อง
หมอกระเด็นไม่มีราคาแต่ช้างงาช้างกระเด็นมีราคาแบบสุดๆครับ
ทำไมทำไมถึงต้องมีราคางาช้างกระเด็นเนี่ย
จริงๆแล้วนี่มันเป็นเครื่องรางของขลังนะครับของประเทศไทยที่หายากมากๆเอาจริงๆคือหายากมาก เพราะว่านะครับนะฮะการที่จะได้แต่ละอันเนี่ยก็คือช้างเนี่ยต้องต่อสู้กัน
อ๋อ
ซึ่งสมัยนี้เนี่ย
จนงาหักเหรอ
ใช่แล้วซึ่งสมัยนี้ช้างเนี่ยเขาจะไม่ได้เลี้ยงรวมกัน
ค่ะ
นะครับพอไม่เลี้ยงรวมกันมันก็ไม่มีการต่อสู้กัน นะครับหายากมากๆและงาช้างอันนี้นะครับนะเขาบอกว่าผ่านราชพิธีสำคัญของไทยมาแล้วด้วย
ผ่านพิธี
อีกแล้ว
ผ่านพิธี
ใช่ครับ
ป้องกันอะไรได้บ้าง
ก็จะให้เกี่ยวกับเรื่องของอำนาจบารมี
เสริมบารมี
ปกครองคนอะไรต่างๆนานาคชลักษณ์เนี่ยต้องดีด้วยนะครับ
คือปกติช้างเนี่ยก็จะต้องแบบถ้าเชือกนั้นจะสมบูรณ์เนี่ยคชลักษณ์ต้องแบบว่ามีครบตามทุกอย่างที่แบบว่ากำหนดมา
ใช่แล้วงาต้องโค้งสวยหลังนี่ต้องแบบว่าโค้งเหมือนกับนะครับเรียกว่าก้านกล้วยอะไรอย่างนี้เลยเขามีแบบลักษณะของเขาเลย หายากมากผมบอกเลยครับชิ้นนี้และที่สำคัญนะอันนี้เนี่ยครับงาช้างกระเด็นเนี่ยอายุเนี่ยก็คือห้าปีนะครับแล้วก็
มันตัน
ใช่แล้วใช่แล้ว
ตันไปหมดนะ
ตันไหม
ตัน
แล้วช้างต้องแบกงามันนะแบบ
เนาะก็ตัวมันใหญ่แต่เมื่อเทียบกับตัวเนาะเมื่อเทียบกับน้ำหนักของช้างอ่ะแต่เราไม่เคยเห็นที่เป็นแบบหักแบบนี้อ่ะแล้วก็เคยแบบเอองาช้างรู้แต่นี่เป็นงาช้างกระเด็นด้วย
ก็คือต้องสู้กันแล้วหักมา
ใช่แล้ว
สู้แรงอ่ะ
ใช่แล้วแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยงาของช้างนี่นะครับนะตอนนี้ก็ยังไม่ตายนะครับอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ยังอยู่นะคะช้างเชือกนี้ยัง
ไงก็มีก็ต้อง
ช้างเชือกนี้เนี่ยผมรู้จักดี
ครับผม
เฮ้ยทำไมรู้จัก
ไม่รู้อ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
พลายแก้ว
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะไม่รู้จักอ่ะดูแล้ว
งาที่ งาเนี้ยที่หักตอนกระเด็นตอนนั้นน่ะ
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดเลย
ครับ ประมาณปีไหน
สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบห้า
เฮ้ยอันนี้รู้
อันนี้
รู้จากการดูงา
คุณเล่นคุณเล่นละครเล่นภาพยนตร์มาเลยรู้เหรอ
ไม่น่าใช่อ่ะเขาเขียนอยู่ตรงนี้อีนิว
อ๋อ อ๋อตรงนี้เหรออ๋ออ๋อพลายแก้วมคห้า
โอ้ยไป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 เอาขอบคุณมากด้วยค่ะ
เอาโอเคครับขอบคุณครับ